รอเสียงเาด้วยกับเราราด้วยนะคะว้าวตกใจฟลทั้งหมดตรงนี้นะคะขอให้คุณหนุ่มๆทั้งหลายซื้อเลือกกำดาวกลับเข้าไปโดยเฉพาะพี่หนุ่มนะยืนซื้อถือยืนน้ำหมากกระจายอยู่ด้านหลังเลยนี่อันสำหรับตอนนี้ต้องขอต้อนรับทุกท่านด้วยครับครับสวัสดีทุกท่านนะครับกับกลุ่มลูกค้าคาวะสกินะครับวันนี้กับคาวะสกิเดย์นะครับอันนี้ผมหนุ่มจากบริษัทคาวะ